สวัสดีครับคุณน้องทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับวิชาการงานอาชีพอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะครับซึ่งน้องๆหลายๆคนนะครับก็ได้ ทำงานประดิษฐ์หลายชิ้นกันไปแล้วนะครับ แน่นอนเลยครับในการทำงานประดิษฐ์นี้เราก็จะต้องมีเครื่องมือมาช่วยใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือมาช่วยเนี่ยการทำงานประดิษฐ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ เวลาเราจะตัดกระดาษเราใช้มือของเราตัดนะครับก็ ไม่ได้นะครับได้แต่ก็อาจจะไม่ตรงและก็ไม่สวยนะครับดังนั้นเครื่องมือจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เครื่องมือในการประดิษฐ์ก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้ทำงานประดิษฐ์นั้นได้สะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งเราควรเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการประดิษฐ์ให้เหมาะสมกับงานนะครับเครื่องมือในการประดิษฐ์มีเยอะมากเลยนะครับเพื่อให้จำได้ง่ายมากขึ้นนั้นเราแบ่งมันง่ายๆออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งเลยก็คือนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดแน่นอนเลยครับเวลาเราทำงานประดิษฐ์เนี่ยเราก็ต้องวัดนะครับสัดส่วนต่างๆของมันเครื่องมือที่ใช้ในการวัดมีหลายประเภทหลายอย่างมากๆอย่างเช่น พื้นฐานเลยก็คือไม้บรรทัดใช่ไหมครับ หรือไม่ก็บางคนก็ใช้ไม้ฉากไม้ฉากเนี่ยไว้สำหรับวัดฉากได้ด้วยนะครับหรือไม่ก็ครึ่งวงกลมนะครับหรือไม่ก็ตลับเมตรนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยที่ใช้ในการวัดนะครับ เครื่องมือชิ้นต่อมาก็คือนะครับประเภทต่อมาก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการตัดนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการตัดนี่ก็สำคัญพอๆกันเลยนะครับเวลาเราจะตัดกระดาษเวลาเราจะตัดไม้เวลาเราจะตัดสิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งต้องใช้เครื่องมือทั้งสิ้นนะครับเครื่องมือมีอะไรบ้างอย่างเช่นในการตัดก็มีกรรไกรนะครับกรรไกรสามารถตัดรูปทรงได้อย่างเป็นอิสระนะครับตัดเป็นตรงก็ได้เป็นเอียงก็ได้เป็นรูปเลขาคณิตก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์เนี่ยใช้กรีดนะครับหรือใช้ตัดสิ่งของต่างๆได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะครับ การใช้งานก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือให้พ่อแม่ช่วยก็ได้นะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือมีดนะครับมีดก็จะโตกว่าคัตเตอร์หน่อยใช้ตัด สิ่งที่แข็งแรงกว่าอย่างเช่นตัดไม้หรือตัดสิ่งอื่นๆนะครับ ต่อมาก็อย่างเช่นเลื่อยเลื่อยก็ใช้ตัด ตัดอะไรครับ เลื่อยก็ใช้ตัด ไม้นะครับใช้ตัดไม้นะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงกว่าจะเอาคัตเตอร์หรือมีดเนี่ยไปตัดไม่ได้นะครับ สิ่งที่ใช้ตัดนะครับมีอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับมีอีกเยอะมากมายเลยนะครับ เครื่องมือต่อมานะครับก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการเจาะนะครับเวลาเราเจาะไม้เจาะกระดาษหรือเจาะอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือมาช่วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเครื่องมือเจาะกระดาษนะครับแบบนี้นะครับเครื่องมือเจาะกระดาษ หรือว่าเครื่องมือเจาะไม้อย่างเช่นสว่านอย่างนี้นะครับ สว่านนะครับ ใช้เจาะไม้ หรือว่าเครื่องมือในการเจาะ กระดาษหรือว่าเจาะไม้อย่างเช่นเหล็กแหลมก็ใช้เจาะได้ด้วยนะครับ เครื่องมือต่อมานะครับก็คือเครื่องมือที่ใช้ตกแต่ง อันนี้ก็สำคัญพอๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราต้องทำชิ้นงานต่างๆ ประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆ เราก็ต้องตกแต่งมันนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมาก พื้นฐานเลยนักเรียนก็ใช้สีในการตกแต่ง อย่างเช่นสีไม้นะครับ สีชอล์ก สีเทียน สีเมจิกนะครับ หรือว่าสี น้ำนะครับ ก็ใช้ตกแต่งได้เหมือนกัน สิ่งอื่นๆที่ใช้ตกแต่งก็มีมากมายนะครับ อย่างเช่นกระดาษสี กากเพชร หรือดอกไม้ปลอมก็สามารถมาตกแต่งได้นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อมานะครับ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการติดนะครับ เครื่องมือประเภทนี้ก็มีความสำคัญพอๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆ เราต้องมีการติดด้วยใช่ไหมครับ มันจะต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่มาช่วยติด อย่างเช่นกาวนะครับ กาวก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาวลาเท็กซ์นะครับ หรือว่ากาวน้ำใส หรือว่ากาวยูฮูนะครับ หรือว่าพวกสกอตเทปใส หรือว่ากาวแท่งนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถมาติดได้นะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดนะครับ ก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับ ครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการประดิษฐ์นะครับ สรุปนะครับ เราก็แบ่งมันออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการวัด เครื่องมือที่ใช้ในการตัด เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะ เครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่ง และเครื่องมือที่ใช้ในการติดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเรื่องมาพูดคุยนะ มีเนื้อหามาพูดคุยเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย